จังหวะนี้9เพชรต้องมาแล้วสาธุ สาธุ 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 อมถาวร สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนทางบ้านนะและสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ID PM นะครับ ก็มาดูกันว่าจะมาทำอะไรกับ ID PM นะครับ ก่อนชมคลิปต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้มีโค้ดการีน่าแจกครับ110เพชรด้วยกัน ใครโชคดีก็หาให้เจอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมสกินรถนะครับ สกินรถสปอร์ต เป็นไงสวยเนาะ ส่วนชุดนี้ที่มีแล้วอะคือ บางคนอะแบบบางคนคือไม่มีของในตู้นี้เลยก็ถือว่าคุ้มเนาะ แต่บางคนที่แบบมีของแบบหลายอย่างนี้ในตู้แล้วก็ถือว่าก็ล้มเหลวไปได้แค่แบบบางอย่างเนาะ บางอย่างของในคู่นี้เนาะ อย่างเช่นพี่แยมเนี่ยมีชุดนี้แล้วก็ถือว่าแบบ ก็แบบเสียเพชรโดยตรงแค่สกินรถแค่นั้นเอง มาดูกันว่ากิจกรรมนี้ที่จะสุ่มให้พี่แยมหมดไปเท่าไหร่ จะเกลือหรือเปล่า หมดตู้แน่นอน หรือว่าจะหมดตู้ไหม อาจจะดวงดี9เพชรก็ได้นะครับ Let's go จังหวะนี้9เพชรต้องมาแล้วสาธุ สาธุ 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 อมประอมเปรี้ยเปรี้ยประ โอ้ยไอ้ควาย มันจะเลยทำไมวะเนี่ย โอ้โห เลยทำไม โอ้ย เลยอ่ะ มันเลยนี่เด้อแบบได้แล้ว9เพชรเมื่อกี้ อะติโท โอ้ กิจกรรมดี ดีเด่น ถึงดีนะ เกลือจะจัด <laughs> โมโล โมโล โอ้ย โมโลยังไม่มี ถือว่าคุ้มอยู่ โมโล สกิน99เพชรใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ในตู้ร้าน จังหวะนี้ล่ม ล่มนี้มีแล้วก็ถือว่า ก็ช่างมันเถอะ ล่มมีแล้ว แอร์บอร์ด โอ้ แอร์บอร์ดไม่สวย เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันเนาะ อ้าม กระเป๋า โอ้ย กระเป๋า อ๋อ ยังไม่มีหรือเปล่า มาดูกันว่าชุดกับรถสปอร์ตอะไรจะออกก่อนกัน แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะเป็นชุดมากกว่า โอเค จังหวะนี้นะโมตัสสะอภวะโตอะระหะโต ไอควาย GM ว่าโคตรเจ๋งเลยมาตู้เฉย เอ้ย ถาวร เป็นไง คนดู ถาวรไหม ถาวรนะครับผม ตบมือครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้ ถาวร จบและชีวิต คือจะบอกน้องเนาะ หลายๆคนที่ยังไม่มี skin เนี่ยคือแบบถือว่าคุ้มนะ แต่หลายๆคนที่มีแล้วก็ถือว่าไม่คุ้มอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกใบ้คลิปก่อนนะ คลิปก่อนหน้านี้มันขาดหายไปคือโค้ด เลข0อยู่ตรงแถวที่3เลข9อยู่แถวที่4นะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามช่อง Yammee FF นะครับ ใครที่อยากดู live stream สด ใครที่อยากมาเล่นสร้างห้องแจกเพชรก็อย่าลืมติดตามช่อง Yammee FF ไว้นะครับ บ๊ายบาย